สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ Pick One Please
รายการที่จะให้คุณเลือกข้อที่ชอบพร้อมเหตุผลที่ใช่
และวันนี้เรามาดูกันว่าพนักงานของเราจะเลือกข้อไหนพร้อมเหตุผลอะไรกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อตังค่ะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีค่ะ มาเลยค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตถามนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอนค่ะ
อ๋อ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้
งั้นขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
อะไร
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกันดาค่ะ
โทษนะคะโทษนะคะโทษนะคะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะสัมภาษณ์หน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ้ย หนู
ชื่ออะไรคะ
นุ่นค่ะ
ระหว่างใช้เครื่องมือเดิมที่คุ้นเคยหรือว่าทดลองใช้เครื่องมือการทำงานใหม่ๆทำไมคะ
ใช้เครื่องมือเดิมที่คุ้นเคยค่ะ เพราะรู้สึกว่าถ้าคุ้นเคยแล้วน่าจะทำได้เร็วกว่า
อ๋อเรียบร้อย
ตอบได้ดีมากเลยอะค่ะ
ใช้เครื่องมือเดิมค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันใช้เป็นแล้วไง
อ๋อ ชำนาญการ
อยากใช้ของใหม่อะค่ะ
อุ๊ย
ชอบใช้อะไรใหม่
เอ้ยของเก่ามันก็แค่ของเอา
ชอบใช้เครื่องมือใหม่ๆค่ะ เพราะว่ามันย่อมมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิม
อ๋อของใหม่มันก็ย่อมดีกว่า
ระหว่างงานที่ต้องพบปะผู้คนกับงานที่ไม่ต้องพบใครเลยอยู่แบบตัวเองชิลๆเรื่องอะไรคะ
งานที่ไม่ต้องพบใครค่ะเป็น introvert
เป็นงงเลยงงเลย
ไม่ต้องชอบความผู้ชาย
ชอบพบปะผู้คนค่ะชอบรู้เรื่องชาวบ้าน
อยากใส่ใจอยากใส่ใจ
ใส่ใจทุกคนค่ะ
อ่า
ขอแบบนั่งชิวๆชอบปะผู้คนเพราะว่ามันเงียบสงบดี
ก็จริงเราจะมีสมาธิทำงานค่ะคุณผู้ชม
เขาก็เลยไม่เจอเรา
ชอบทั้งสองอย่างก็พบปะบ้างบางทีก็แบบอยาก introvert อยากอยู่คนเดียว
เออมันก็แล้วแต่อารมณ์ของเราอะค่ะทุกคน
แล้วระหว่างทำงานในสภาพแวดล้อมที่แบบเงียบสงบหรือว่าชอบแบบคึกคืน
เงียบสงบอยู่แล้วค่ะ
โอ้โห
ถามจริงไมค์กับลำโพง
ไม่
เป็นเพราะ
อ๋อ
ชอบแบบเงียบๆสงบสงบมีสมาธิ
อ๋อ
เป็นคนตั้งใจทำงาน
อย่างนั้นเลยล่ะ
หัวหน้าดูอยู่
อ๋อ
เอาคือคักละกันจะได้ไม่เหงาไม่ต้องคุยก็ยังดีได้เจอพวกเรา
ก็ได้เจอเมื่อกี้กลับไปได้กัน
ชอบพูดคุยแบบคึกคักอะค่ะเป็นคนคึกคักค่ะ
ชอบเหมือนกันค่ะไป จากคำถามที่ถามไปแล้วนะคะ คนส่วนใหญ่เลือกงานที่ไม่ต้องพบเจอใครเลยค่ะ ขอนั่งโต๊ะชิลๆเราสองคนเลยมีวิธีปรับสภาพแวดล้อมของโต๊ะทำงานมาฝากทุกคนค่ะ
เริ่มจากการจัดที่นั่งให้ถูกต้องตามหลักกายศาสตร์ก่อนเลยนะคะ ใครอยากรู้ว่าทำยังไงอย่าลืมกลับไปดูคลิปที่อุ้มเคยทำไว้นะคะ หลังจากที่เราจัดท่านั่งให้ถูกต้องกันไปแล้วเนี่ย เราไปเริ่มจัดโต๊ะกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อ 1 เก็บทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานออกไปเลยนะคะ บนโต๊ะทำงานของเราเนี่ยควรมีแต่สิ่งของที่จำเป็นเท่านั้น อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้เนี่ยเก็บไว้ในลิ้นชักก่อนนะคะ
ข้อที่ 2 จัดเรียงสิ่งของโดยยึดตามความบ่อยในการใช้ค่ะ ของที่ใช้บ่อยควรไว้ใกล้มือหยิบง่าย ของที่ใช้ไม่บ่อยก็ไม่ควรเอามาวางไว้ใกล้ค่ะ แต่ก็ไม่ไกลจนเกินไปนะคะ
ข้อ 3 เติมไฟด้วยแรงบันดาลใจ ด้วยการนำรูปภาพของคนที่เรารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรักสัตว์เลี้ยง หรือศิลปินที่ชอบ หรือแม้แต่โค้ดคำพูดต่างๆนะคะ มาแปะไว้บนโต๊ะ เวลาที่เรามองไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีแถมยังช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจในการทำงานให้เราด้วยค่ะ
ข้อที่ 4 สร้างความสดชื่นด้วยต้นไม้เล็กๆค่ะ การมองอะไรที่เป็นธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้เราช่วยผ่อนคลายระดับความเครียด และก็ช่วยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ลองทำตามวิธีการที่พวกเราสองคนแชร์กันไปดูนะคะ จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีพื้นที่ทำงานที่น่านั่งและน่าทำงานมากขึ้นเลยค่ะ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย